ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกะซ่อมพัดลมโคจรนะครับตัวนี้เคยแกะไปครั้งหนึ่งแล้วครับ แกะทำความสะอาดครับนั้นผมจะไม่ไม่ถ่ายวิธีการแกะนะครับแต่วันนี้จะมาซ่อมตัวนี้ตัวพัดลมนี่ คือถ้าตั้งถ้านอนอย่างเงี้ยเปิดมันจะไม่ดังครับแต่เวลาถ้าตั้ง มันจะดังเหมือนบูทตัวนี้มันจะหลวมครับมันจะกระแทกกับตัวล่างเนี่ยปุ๊บปุ๊บ ผมจะมาแกะซ่อมแล้วเนี่ยตรงส่วนเนี้ยส่วนตัวพัดลมเนี่ยฮะนี่นี่ถอดมันจะมีน็อตอยู่กันสี่ตัวเนี่ยเนี่ย ถ้ารุ่นของใครใกล้เคียงนะฮะก็ประมาณนี้แหละครับเพราะตัวลมตัวนี้มันจะเป็น ใบเหมือนจะเหมือนเนี่ยที่อยู่ในพวก ตู้แอร์รถยนต์เนี่ย โอเคนะครับ นี่เราจะมาแกะตัวนี้แล้วก็แกะนี่น็อตตัวนี้สี่ตัวนะครับว่าเนี่ยมันดังที่ตัวนี้ครับตัวบูทตัวนี้ พอตอนนอนอย่างเงี้ยเปิดมันไม่ดังครับเพราะมันไม่ได้ถูกกดเพราะเราตั้งปุ๊บตัวนี้มันจะกดลงมาที่ตัวนี้ แล้วเปิดจะดัง ดังรำคาญมาก แล้วนี่เรามาแกะซ่อมกันครับ ส่วนวิธีแกะโครงเนี่ยย้อนกลับไปดูที่คลิปเก่านะครับคลิปเก่ามีอยู่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะตัวนี้ ก็ไม่ต้องไปแกะตรงนี้ออกทั้งหมดแล้วครับแกะเฉพาะตัวพัดลมนี่ออกมาเปิดฝาหลังแกะพัดลมนี่ แล้วก็จะมีน็อตตัวนี้สี่ตัวข้างหลังนี่สี่ตัวเดี๋ยวลองแกะตัวนี้ก่อนถ้านี่ขยับออกมาได้ตัวนี้ก็ อาจจะไม่ต้องแกะก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับถ้าแกะก็จะมีน็อตอยู่สี่ตัว โอเคนะครับประมาณนี้เลย ของใครเป็นลักษณะอาการอย่างนี้ เดี๋ยวลองดู ว่าจะซ่อมหรือจะ DIY ยังไงได้บ้างโอเคนะครับ อ่าแกะตัวนี้มาแล้วครับเนี่ย มี เป็น สลักมอเตอร์มานี่ก็ตัวนี้เป็นตัวล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยสังเกตตัวนี้อีกเจออีกหนึ่งอาการเสียคือเนี่ยมันเป็นยางทีนี้เป็นยางครับแต่พื้นข้างล่างมันแข็งอยู่นะครับ มันเริ่มมีการฉีกขาดได้ไหมครับ เดี๋ยวเราจะ ซ่อมโดยใช้ กาวร้อนหยอดลงไปนะครับเนี่ยฮะ แก้ไขเบื้องต้นไปก่อนนะครับเพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรครับถ้ามันเกิดมันขาดยังไงก็ต้อง DIY อีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เราเราใช้กาวร้อน หยอดได้อยู่ครับ อ่ามันแค่เป็นรอยฉีกแต่ยังไม่ฉีกยังไม่ขาดนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะเป็นตัว ด้านท้าย ที่มันใส่ติดอยู่กับตัวนี้ครับเนี่ยนี่ตัวนี้ตัวนี้ที่ดังนี่เกิดอาการดังนะครับหลวมมากเลยครับนี่นี่ตัวนี้นี่ฮะ เนี่ย เดี๋ยวขอแกะดูมันเป็นยังไงเป็นบูทเป็นอะไรก็ DIY เอานะครับโอเค ครับตัวนี้ได้แกะมาแล้วครับเนี่ย ลักษณะครับเป็นนี่ครับ เป็นลูกยางครับแต่มันเหมือนมันแข็งนะครับ มันแข็งแล้วเวลาตัวนี้มันให้ตัวได้ หมุนเร็วๆมันก็จะเคาะอะไร ครับจากตรงนี้เลยที่มันหลวม นี่ฮะ ลูกยางตัวนี้กับตัวเนี้ยมันเคาะเพราะไอ้นี่เป็นพลาสติกแข็งนี่มันเป็นลูกยางแต่เป็นลูกยางที่แข็งแล้วครับมันก็เคาะเกิดเสียงได้ครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการ แก้ไขโดยเดี๋ยว เพราะว่าถ้าไปหาซื้อเปลี่ยนคงจะไม่มีครับ หรือถ้า DIY DIY อะไรที่มันใส่ตัวนี้ได้ก็ น่าจะโอเคเดี๋ยวลองหาดูเบ้าเบ้าบูทพัดลมที่ติดกับตัวกระโหลกนะครับว่าจะใส่ได้ไหม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าง่ายๆเลยคือใช้เทปพันเกลียวครับพันหรือเทปเทปพันสายไฟก็ได้ครับพันพันแล้วก็ใส่ไปในรูให้มันคับเหมือนเดิมครับ เพราะว่าจุดที่มันให้ตัวคือมัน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 คือตรงนี้ครับเพราะมันสั่นสะเทือนแล้วตรงนี้มันก็เป็นยางเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้มันก็เป็นยางเนี่ยเนี่ยสังเกตเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวเราใช้กาวร้อน พอกเลยครับเพราะว่ามันยังไม่ขาดครับ โอเคนะครับลองดูตามไปเรื่อยๆนะครับผมต้องหาวิธีแก้ไขตัวนี้ก่อนนะครับ ครับนะตอนนี้เราก็ใช้กาว เนี่ยกาวร้อนครับ หยอดรอบนี้นะครับแต่ให้ให้อยู่ตรงกลางอัดเข้าไปในร่องเลยครับเดี๋ยวก็จะอัดข้างหลังนี้ด้วยครับ เพราะกาวร้อนเวลามันแห้งตัวแล้วมันสามารถยืดหยุ่นได้นะครับมันก็เป็นกาวยางนี่แหละครับแต่แข็งๆยืดหยุ่นได้นะครับก็ น่าจะโอเคอยู่ส่วนในรูนี้แล้วก็ใส่จระบีใส่น้ำมันเข้าไปนะครับ นี่จะมีเดี๋ยวว่าอัดกาวร้อนเข้าไปอีกครับข้างหลังนี้มันสามารถได้อีกเพิ่มให้เขาให้ตัวได้ครับเพราะตรงนี้มันมีบูทอยู่แล้ว ช่วงนี้มันมีบูทอยู่แล้วมันน่าจะให้ตัวได้อยู่แล้วโอเคนะครับ เนี่ย เสร็จแล้วจะมาให้ถ่ายดูอีกทีนะครับ ครับอ่าตอนนี้ผมก็จำลองให้ดูนะครับเนี่ยถ้ามันประกอบแล้วมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ก็ใส่ฝาด้านบนครับนี่ตอนนี้ใส่ นี่แล้วครับนี่ อันนี้มันก็จะได้ศูนย์มันพอดีครับ เดี๋ยวผมเสียบไฟให้ลองเปิดนะครับนี่เบอร์ เบอร์สามเลยนะครับเนี่ย เนี่ย เสียงเงียบแล้วครับไม่ดังแล้วนะครับ นี่ ก็คืออัดอัดเป็นกาวร้อนลงไปเลยนะครับ เพราะว่าตรงตรงกลางมันมีบูทอยู่แล้วนะครับ นี่ก็โอเคแล้ว นี่เบอร์สามโอเคครับแต่เบอร์เบอร์เบาๆก็ไม่เป็นไรแล้วครับปกตินะครับ ประมาณนี้เลย อ่าพัดลมไอน้ำเราก็ไม่ดังแล้วครับตอนแรกมันจะดังมากตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับเดี๋ยวรอประกอบแล้วก็เทสอีกทีนะครับ โอเคครับ ก็ไปอ่านเสร็จแล้วครับเนี่ยประมาณนี้เลยครับ เสียงไม่ดังแล้วครับต้องใช้สักระยะนะครับ อ่าแต่ก็โอเคปั๊มเปิมทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวอาจจะเป่าเข้านะครับตอนนี้ ขอปิดก่อน ก็เป็นอันเสร็จซ่อม บูทอ่าบูท บูทพัดลม ไอเย็นนะครับ อาการยางยางตายางแข็งนะครับยางบูทแข็งก็ แก้ไขโดยใช้ กาวความร้อนนะเป็นกาวยางนะหยอด อัดเข้าไปเลยครับเพราะว่ามันมีบูทตรงกลางอยู่แล้วก็เป็นอัน ใช้ได้ครับเพราะอะไรคุณจะไม่มีขายนะครับก็ฝากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ซ่อม บูท พัดลมนะครับ